สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะเป็นพระสมเด็จนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จสามชั้นนะครับ นี่นะ น่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้คล้ายๆแบบโดนแมงกินนะครับตรงนี้นะเป็นรูนะฮะ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะ องค์ต่อมานี่จะเขาเป็นพระสมเด็จเกจิอาจารย์เหมือนกันนะครับไม่ทราบที่นะ นี่ครับมันนี่มีจุดตรงนี้ด้วยนะครับ มีรอยปีตรงนี้นะครับเป็นรอยลานนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์ต่อมานี่ก็ เป็นพิมพ์สามชั้นนะครับ อันนี้เนื้อหาเก่งมากนะครับ ครับอันนี้ก็เปิดไว้ที่สองร้อย สองร้อยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ นี่ต่อมานะครับอันนี้เนื้อหาดู เป็นสีออกน้ำตาลนะครับ นี่ คล้ายเนื้อผงผสมว่านนะครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้เปิดไปที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ ตรงนี้จะเห็นรอยกระเทาะเห็นเนื้อในนะครับ ตรงนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ ตรงนี้เปิดไปที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้คล้ายๆของหลวงปู่หมุนนะครับนี่นะด้านหลังคล้ายเป็นเลขเก้านะนี่นะ นี่นะ ก็เรียกอะไรนะรุ่นพระเจ้าห้าพระองค์อะไรนะ แบบนี้นะครับ ออกที่วัดสุทัศน์อะไรนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่นะ อันนี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะ อันนี้ก็หลวงปู่ทวดไม่ทราบวัดนะครับ นี่ องค์ต่อมาเป็นหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อทวดเมื่อกี้นี้ครับสองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะ นี่ หลวงพ่อโตเป็นเนื้อผงนะครับ ไม่ทราบเกจิอาจารย์สร้างนะครับ ตรงนี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะ องค์ต่อมานี่จะเป็นนางพญานะครับ นี่ได้มาสององค์นะครับอันนี้มาจากที่เดียวกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นเนื้อดำกับเนื้อแดงนะ จะเป็นกุวังมะสะพรหมพิรามนะครับ บ้านผมเนี่ยพิษณุโลกนะ นี่ องค์นี้เปิดไว้องค์ละสองร้อยบาทนะครับถ้า รับยกคู่ก็สามร้อยห้าสิบนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับ อีกองค์ก็จะเป็นเนื้อดินแดงนะ กูวังวสะนะครับพรหมพิรามพิษณุโลกนะ แถวล่างนี่จะเป็น สมเด็จคะแนนนะครับนี่นะ นี่นะ บางที่เล่นเป็นของหลวงปู่ลำโพวัดบางขุนพรหมปีศูนย์สองนะครับ นี่นะ ได้มาทั้งหมดนี่ นี่มีอยู่สี่องค์นะครับผมได้มาเยอะนะครับแต่ตอนนี้มีสี่องค์นะ นี่นะ นี่องค์ละสองร้อยบาทนะครับนี่นะ แต่รับผลนี้เอาแค่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีละองค์นะครับ นี่ นี่ครับ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางติดต่อช่องนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ